จ้าวันนี้ก็จะมาเปิดของขวัญ ลูกสาวซื้ออะไรมาให้นี่นะ นี่นะ
เขียนชื่อหนากล่องว่าอะไรเนี่ย
แม่ มันไม่เอกเฉยๆมันไม่ใช่ไม่จัด
เขาจะเขียนแม่จ๋านั่นแหละแต่
แม่จ๋าจะว่าเป็นแม่
แม่จ๋า
แม่ก็ไม่เอกเฉยๆเนาะ
น่ารักแท้เนาะลูกสาวหล่าคนนี้
น่ารักหน่อยนะ เอ้ยซื้ออะไรมาให้แม่เดี๋ยวแกะของขวัญด้วยจ้า สาวลาซื้ออะไรมาให้แม่เนาะปีใหม่นี่
ของขวัญปีใหม่ได้ครบทุกบ้านเลยนะเนี่ย
ครบทุกคน
แม่ปัดตรงนี้เลยปัดตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ นี่นะ
อืม เออ
ลูกหลานพี่ได้หมดทุกคนเลย
ของแม่นี่เป็นแบบไหนนะ
อันนี้ของแม่ที่เป็นแบบไหนล่ะ <laughs> น่ะ
จะเป็นเสือเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ โห
เขาซื้ออะไรให้ซื้อให้คล้ายๆกัน
เสือเหมือนกันนะวะนี่น่ะ
โอ้โหหน้าหนาวไง
โอ้โหหนาหนาว
แต่บ้านเองมันเชิงที่มดหนาวแต่ก็บอกจะหนาวใหม่อีกรอบอู้ทำไมสวยแท
โอ้โหอย่างสวย
้ ไหนแม่กลางดูดิโอ้โห สีคล้ายๆของฉันเลยแม่ของฉันออกคล้ายๆนี่แหละแต่ของฉันออกชมพูกว่านี้นิดนึง
นี่ โอ้โหดูกระเป๋ามันวัยรุ่นไปไหมนี่น่ะ
ไม่วัยรุ่นหรอกแม่แม่กลัวได้วัยรุ่น ไหนแม่เปิดรูดซิปแล้วก็ลองสวมดู
โอ้โหคือที่อุ่นนาดูหน่อยนะ ขนอะไรก็เรียกขนอะไร
ขนแกะไหม
ขนแก้ไหม
เขาเรียกเสือขนแกะไหมแม่
ยักษ์น่ะนี่ก็ไม่รู้ไม่เป็นเนาะ
สวย
อีแม่อีเจ้าเอ
สวยแม่รูดซิปลง
อคือจีอุ่นนาดู
เขามาวางรอบที่แล้วบ้านเองมันหนาวไง
ใช่นี่ก็
หนาวมากเย็นจิ๊บเนาะ 13 องศา
นี่มันหายหนาวแล้วก็ไว้ใส่นู่นดิปีหน้านู่นดิ
โอ้ปีนี้ก็ได้ใส่อีเพราะว่าตอนช่วงเช้าๆมันยังเย็นอยู่
ที่หนาวอีกนี่ แล้วทอตัวเจียวตัวนี้ไหมนี่
ไม่ต้องใส่ทับเลยแม่
ใส่สวมเลยคูณอย่างหนาเลย ป๊าดข้างในมันเป็นหนังไงน่ะ น่ะ
อ่า
ข้างใน
อุ่นเดแบบเนี้ยอุ่น
อุ่นอุ่นอุ่นมากเลยเดี๋ยวนี้เด้อ
เขาเห็นบ้านเองหนาวโคราชปีนี้โคตรหนาวเลย13องศา11องศาก็มี
ใช่ วางนี่ดามาก็ยังหนาวอยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้ย
หนาวไงก็เลยซื้อเสื้อกันหนาวให้ครบทุกคนเลย15คนน่ะสมาชิกบ้านเองน่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
15 คนค่ะ
เฉพาะพวกเองอ่ะไม่รวมเขาอ่ะ <laughs> แม่ไม่รูดซิปลงให้สุด
ไม่รู้สุดหรอยี่พ่อยี่แม่
พอดีเลยแม่ แม่รูดซิปขึ้นได้สวยด้วย
แขนมันล่ามไว้
พอดีหนาวมันก็ต้องปิดหมดแบบนี้เด้
เนาะ
อืมอุ่นไหมแม่
อุ่นเจน
เปิดแอร์เย็นๆนอนคืนแล้วก็ใส่ <laughs> โอ้ยอย่างงาม
อย่างงามเลย
อย่างงาม
ข้างในมันเนี่ยมันเป็นอะไรน่ะมันอุ่น
ไหน นิ่มไงข้างใน
อันดิ
อืมเนี่ยนิ่มนิ่มนิ่มแบบเนี้ย
ไม่ใช่หนังหรอกเนาะ
ใช่มันเป็นผ้าใยข้างในเรานิ่มมากอุ่นมาก
ใช่ไหม นิ่มมันดีนะ
หนาอุ่น ใส่สบายไหมแม่
สบายเลยเร็วเนอะน่ะ
จกกระเป๋าดูรูดซิปจกกระเป๋าดูไว้ซุกมือ เท่ไหมล่ะ
เท่
เท่ไหมล่ะใส่กระตังใส่กระตังพร้อมจกมือพร้อม
เท่ <laughs> โอ้ ยังอุ่นอุ่นเลยนี่ใส่
อุ่นของฉันก็อุ่นเหมือนกันเลยผ่าเหมือนกัน
ตอนนี้ใส่ไม่ได้ แบบนี้นี่
จ้ะเหมือนกัน เหมือนกันเลยของฉันและของแม่คล้ายๆกันสีคล้ายๆกัน
โอ้ อุ่นมากเลยนี่ใส่ตอนนี้ไม่ได้ดอกเลย
ถูกใจ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเลยตอนนี้มันร้อนไง
ใช่
ตอนนี้มันร้อนไง
ถูกใจใช่เลย
ตอนหนาวๆนี่โอ้โหอุ่นมีแรงไปเลย
<laughs> อุ่นอุ่นนี่นะ
ถูกใจใช่เลยว่างั้น
ถูกใจใช่เลย
สเปคเลย
สเปคเลย
เขาซื้อของถูกใจเมื่อทุกคนนะเลือกของเก่งมาก
ทำไมเขารู้จักเลือกคนนั้นคนไหนใส่ไหนใส่ไหนสีไหนเนาะ
พอดีเป๊ะเมื่อทุกคนขนาดพ่อไอเมงใส่ได้อ่ะ
พอดีทุก นี่ เห็นนี่ที่ใช้ใส่แล้วพอดีตัวมันเลยดิ โอ
พ่อไอเมย์ชอบสีดำก็ซื้อสีดำให้พ่อไอเมย์นะไม่รู้
้ นี่
ฉันชอบสีชมพูออกแนวชมพูมาให้ฉันนะ
เนี่ยทำไมลูกชอบสีชมพูหรอ
เขาน่ารัก
นี่แม่ก็ชอบมากเลยเนี่ยงาม
เขาใส่ใจรายละเอียดทุกคนในครอบครัว
มันงามด่าแล้วมันก็อุ่นด่า
งามดา อุ่นดา <laughs> งามดาอุ่นดา
โอ้
ทุกใจ
ขอบใจลูกสาวหลาด้วยลูกสาวหลานี่น่ารักน่ารัก
น่ารัก
น่ารักเสมอเลยลูกสาวหลาขอบใจหลายๆเด้อลูก
มาอะไรนี่มีแต่ของมาฝาก
ซื้อเสียมาให้แม่
ให้ทุกคน
ลูก
มัดครอบครัว
ให้พ่อให้แม่ให้พี่ชิด
พี่น้อง
หานพี่ชีพี่น้อยพี่หมวย แล้วก็หลานอีก7 คน
อ่ะรักนะลูกสาวหล่า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>